และในลำดับต่อไปขอเชิญพบกับปฏิบัติการลูกผู้ชาย ทูตนรก บทประพันธ์ของพนมเทียน ตอนธรณีแดเดือดณบัดนี้ ขอเชิญครับ บทที่111มรกตสรคุป มือนิ่มๆของใครคนหนึ่ง กระทบเฉียดที่ไหล่ซึ่งหันให้แก่ส่วนหนึ่งของฟลอร์เต้นรำของเขา ฤทธีคิดว่าเป็นการบังเอิญแต่ไม่ได้สนใจแต่แล้วความฉงนฉงายก็บังเกิดขึ้นในฉับพลันเมื่อมันกระทบอีกเป็นครั้งที่สาม โดยไม่ให้ผุษดีไหวทันเลยเขาเอี้ยวตัวทำมุมนั่งให้เบี่ยงจากเดิมปลายหางตาคมกริบไปยังคู่ลีลาศซึ่งเฉียดใกล้แผ่นหลังเขาที่สุด ตาคู่หนึ่งพยายามที่จะสบเขาอยู่ก่อนแล้วในบรรยากาศสลัว ครั้งแรกสุดเขาขนลุกสู้ขึ้นทั้งกายเมื่อความรู้สึกบอกตนเองว่าหล่อนคือมาเรียมเดอคาโลผู้ดับดิ้นไปต่อหน้าต่อตาเขาเมื่อบ่ายนี้เอง ครั้นพยายามเพ่งต่อไปด้วยความรู้สึกอันไม่เป็นปกติก็กลับงุนงงยิ่งขึ้น จะว่ากนกวลีก็ไม่ใช่หรือจะเป็นระยับก็ยังไม่ชัดแต่ที่แน่นอนที่สุดก็คือหล่อนจะต้องเป็นเจ้าของมือสะกิดไหล่เขาอย่างไม่เป็นปัญหา หล่อนหมุนตัวใกล้เข้ามาอีกจนกระทั่งห่างเพียงศอกเดียวและในครั้งนี้เขาเห็นรอยยิ้มของหล่อนอย่างชัดพร้อมกับเลือดภายในที่เย็นวาบไปตลอดบัดนี้เขาจำหล่อนได้แล้ว เพลงจบคู่อื่นๆเต้นรำต่อไปแต่หญิงสาวผู้นั้นเดินอ้อมฟลอร์ให้เขาเห็นไปที่บาร์ปล่อยคู่ลีลาศของหล่อนซึ่งเป็นฝรั่ง กลับไปยังโต๊ะมุมหนึ่งฤทธีอัดบุหรี่เต็มแรงกล่าวขอตัวกับผุษดีแล้วเดินอ้อมไปอีกด้านหนึ่งบังโต๊ะหมู่แน่นขนาดไปทิ้งตัวลงบนแป้นหน้าบาร์ใกล้กับหล่อน คมอยู่ในนี้ด้วยเหรอเขากระซิบถามในขณะที่หล่อนจิบน้ำขิงเปล่าแล้วคุณมากับใคร มรกตสรคุปมองดูเพื่อนตายของสามีทางกระจกหลังบาร์ ฉันมากับท่านหัวหน้าและก็เจ้าหน้าที่ CIA ของสหรัฐ 2-3 คนนั่งอยู่มุมโน้นเราเพิ่งออกจากกรมเดี๋ยวนี้เอง ฤทธีเม้มริมฝีปากแน่นเริ่มกระสับกระส่ายเหลียวบุ้ยปากของมรกตท่านหัวหน้าที่หล่อนกล่าวหมายถึงพันตำรวจเอกอุกฤษดำเกิงหัวหน้ากองข่าวกรมสืบราชการลับ เจ้านายของคมสรคุปและผู้บังคับบัญชาเขาโดยตรงในตำแหน่ง ท่านเห็นผมหรือเปล่า ท่านเห็นคุณก่อนฉันเสียอีกทั้งๆที่ฉันเป็นฝ่ายบอกท่านก่อนว่าคุณจะต้องอยู่ในเนี้ยเข้าใจเอาเองก่อนจะเข้ามาฉันเห็นลูกน้องของคุณยืนเก้ๆกังๆรออยู่ตรงที่จอดรถ คิ้วของเขาย่นเข้าหากันลูกน้องผมอ้าวหมอนั่นไม่ได้มากับคุณหรือว่าไม่ได้สั่งให้มันรออยู่หรอกเหรอใครกันเตี้ยเตี้ยล่ำล่ำน่าจะชื่อเลี้ยมหรือชื่อเหลงอะไรนี่แหละฉันก็จำสับสนอยู่เสมอ ถ้าไอ้เตี้ยก็ไอ้เหลงแต่เอ๊ะผมไม่ได้นัดมันไว้เลยมันจะมาคอยผมได้ยังไงกันคุณจำได้แน่เหรอก็มันไหว้ฉันและก็รีบหลบหน้าไปนั่นแหละยังไม่ทันจะถามถึงคุณเลย สังหรณ์ร้ายวูบขึ้นสู่จิตสำนึกในวาระนั้นไม่มีปัญหาต้องเป็นเจ้าเหลงแน่ที่มาป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้คงจะมีเหตุฉุกเฉินสำคัญต้องการส่งข่าวเขาแต่มันสามารถตามเข้ามาได้ถูกโดยไม่ได้นัดแนะกันได้อย่างไรนั้นยังเป็นปัญหา เหลงคงไม่กล้าเข้ามาในสถานที่นี้นอกจากจะเกรคอยอยู่จนกระทั่งมรกตมาเห็นเข้าก่อนที่หล่อนจะย่างเข้ามา เขาแทบจะเพ่นออกไปพบเจ้าเหลงเสียเดี๋ยวนี้เว้นเสียแต่ยังติดขัดไม่ทราบจุดประสงค์ของมรกตที่สะกิดเรียกเขามา คุณมีธุระอะไรกับผมหรือเปล่าเปล่าหรอกอยากจะคุยอะไรด้วยนิดหน่อยเท่านั้น มรกตกล่าวกับเขาเรื่องความพลาดอย่างมโหฬารเป็นครั้งแรกของสามีหล่อนเกี่ยวกับการสำแดงตัวเย้ยทางโทรทัศน์ของกังจินไทยซึ่งทำได้อย่างแนบเนียนอาจหาญที่สุดปล่อยให้ตำรวจลับที่ล้อมอยู่ทั้งหมดงงเป็นไก่ตาแตกแล้วหล่อนก็หัวเราะอย่างขบขัน นี่ฉันไม่เจอเขาเลยถ้าเจอจะหัวเราะให้ฟันหักทีเดียวขณะที่ไอ้ผีนั่นสำแดงเดชคุณอยู่ที่นั่นด้วยไม่ใช่เหรอผมอยู่ด้วยและถ้าผมเป็นคมก็จนปัญญาเหมือนกันเราคาดกันไม่ถึงมาก่อนว่ามันจะทำได้รวดเร็วแบบนั้นโรงอุปรากรนิมานรดีมีประตูกลสลับซับซ้อนมากน่าเห็นใจคม ว่าแต่คุณมากับใคร เขาอธิบายความเป็นมาของผุสดีอย่างสั้นที่สุด น่าสงสารเหลือเกินจิ้มลิ้มน่ารักดีออกแต่ฉันคิดว่าคุณจะชอบเฉียวๆแบบหมอกนกวลีหรือแม่ระยับมากกว่าระวังนะไม่ยอดยาหยีของคุณคู่นั้นน่ะฉันว่าตะไลเพลิงทั้งคู่ทีเดียวแต่ฉันเชื่อมือคุณ ขึ้นชื่อว่าผู้หญิงต่อให้มีความสามารถใกล้เคียงผู้ชายอกสามศอกสักเพียงใดก็ตามหนีนิสัยประจำเพศของหล่อนไปไม่พ้นนั่นคือความปากมากช่างพูดไอ้ที่ไม่เป็นเรื่องเขาไม่มีเวลาพอที่จะคุยกับเมียของเพื่อนนานนักและข่าวคืบหน้าต่างๆเขาก็ไม่อยู่ในฐานะที่จะให้แก่หล่อนได้ไม่ว่ามรกตจะเป็นเมียของคมและมีฐานะสำคัญเกี่ยวข้องกับวงงานสืบราชการลับเช่นไรก็ตาม ผมเป็นห่วงเด็กของผมข้างนอกความจริงไม่ได้นัดมันไว้หรอกแต่ถ้ามันคอยแบบนี้คงจะไม่เรื่องสำคัญ รีบออกไปพบมันเดี๋ยวนี้ก็ได้แม่สาวน้อยของคนคนนั้นไม่ต้องเป็นห่วงหรอกฉันจะไปนั่งเป็นเพื่อนให้จนกว่าคุณจะกลับเข้ามาขอบคุณมากว่าแต่จะให้ฉันปฏิบัติกับหล่อนยังไงบ้าง พยายามทำให้หล่อนวางใจว่าคุณเป็นเพื่อนที่สนิทกับผมที่สุดและอย่าให้หล่อนดื่มเป็นอันขาดนำฉันไปซิ เขานำมรกตสรคุปเข้าไปแนะนำกับผุษดีและในระหว่างที่ภรรยาสาวสวยของหัวหน้าหน่วยจารกรรมคุยเป็นเพื่อนผุษดีเขาก็ลิ้วออกมาข้างนอกอย่างรีบด่วน